เอย yo hello guys what's up ดูสวัสดีเหล่าผู้ใช้คนใส่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดในเรื่องของการอัพ stat นะทุกคน ผมต้องบอกทุกคนว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เยอะอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ในคลิปนี้ก็เลยอาจจะเป็น แนวแนะนำผู้เล่นใหม่ซะมากกว่า แล้วก็ ถ้าให้ผมแนะนำในของแต่ละอันจริงๆเนี่ยเอาแบบละเอียดลึกๆเลยนะทุกคน ก็คือคงต้องเป็นคลิปแยกครับ เพราะว่าเกมมันก็เพิ่งเปิดเนาะ ก็ขอเวลาศึกษามันนิดนึงก็แล้วกันนะทุกคน อ่ะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคร่าวๆแล้วกันว่า เราเนี่ยควรอัพอันไหนมากหรือน้อยแค่ไหนนะทุกคน โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง heal ครับ heal ก็พวก HP นั่นแหละ คือมันก็ตรงตัวอยู่แล้วทุกคนก็คืออัพเลือดใช่ปะอันเนี้ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ แต่ถ้าเราอัพไปลึกๆอ่ะมันก็เริ่มซับซ้อนแล้วก็คือมันจะมี off หรือว่า passive option อะไรที่แบบมัน advance ขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าพูดถึงการอัพเลือดใช่ไหม ผมก็อัพไว้แค่ขั้น 2 ขั้นครับทุกคน จริงๆเนี่ยเลือดสำหรับผมอะถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นครับ แต่ไม่ต้องอัพเยอะทุกคน อัพแค่ เรารู้สึกว่าเราลงอีเวนต์แบบทุกอีเวนต์เราไม่ตายครับ แค่นั้นเลย เราก็หยุดได้เลยครับ สมมติทุกคนอัพมาถึงอันนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไปลงอะไรก็รอดหมดนะ แล้วก็หลบ skill ได้บล็อกได้ ไม่มีปัญหาอะไรกับเลือดนะครับ ก็ไม่ต้องอัพต่อ แต่ถ้ารู้สึกมีปัญหากับเลือดเนี่ย ก็อัพขั้นนี้เพิ่มอีกสัก3ช่องก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคน จริงๆ แล้วก็ เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าอัพลึกเข้าไปเนี่ย มันก็จะ advance ขึ้นเนาะ แต่ผมคิดว่าเลือดเนี่ย ตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะ เอาไว้แค่นี้ก็พอทุกคน ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าไอ้3อันแรกเนี่ย แค่อันนี้อันเดียวนะครับ คือเราไหวละ เราก็ไม่ต้องอัพเพิ่ม แต่ถ้ารู้สึกไม่ไหวนะครับ ก็มาวันนี้เพิ่มประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ผมก็ หยุดไปแค่นี้แหละสำหรับของเลือดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโฟกัส โฟกัสเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจำเป็นครับทุกคน คือโฟกัสอะมันจะเป็นพวกค่าพลังที่เป็นค่าพลังคลิกขวาครับ คลิกขวา skill คลิกขวา R หรือเขาเรียกกันว่า back flash นั่นแหละ มันก็จะมีประโยชน์นะครับทุกคน คือมันจะแรงมาก สังเกตดูนะทุกคน เวลาเราเล่นนะครับ มันจะมีไอ้หลอดฟ้าๆขึ้นมาครับ ก็คือ มันจะทำให้เราเนี่ยกด skill คลิกขวาได้ แล้วก็ damage มันจะแรงด้วยครับ แรกๆเนี่ยถ้าเราเล่นอ่ะเราจะใช้ได้แค่คลิกขวา R ครับ แต่ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีคลิกขวา Space Bar คลิกขวา E อะไรเงี้ยครับแบบเยอะแยะมากมายเลย ถ้าถามว่าโฟกัสเนี่ยควรอัพยังไงใช่ไหมครับ ก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมเองนะทุกคน อันดับแรกเนี่ยผมก็จะปลดล็อกอันนี้มาก่อนครับ แล้วก็ผมอะจับสายตรงให้ตันเลยครับ นี่ อัพมาถึงประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยไออันนี้นะครับ มันจะต้องใช้ 40 ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะ ให้ทุกคนเนี่ยแวะไปที่อื่นก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่นลงมาข้างล่างหรือว่าไปข้างบน ก็คือข้างบนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเพิ่มหลอดครับ ปกติเนี่ยเราจะ back flash ได้แค่ 3 ครั้ง แต่ถ้าทุกคนนะครับอัพเต็มเนี่ยมันจะได้ 5 ครั้ง แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันจะทำให้ back flash ของเราเนี่ยแรงขึ้นครับ จริงๆเนี่ยถ้าทุกคนนะครับ มาตรงนี้ต่อไม่ได้อะแนะนำให้ลงมาข้างล่างก่อนครับ เพราะว่ามันจะแรงมาก หรือไม่ก็อัพควบคู่กันไปก็ได้ครับ ล่างบนล่างบน ก็ได้นะ อ่ะแวะมาอย่างนี้ก่อนครับ แล้วพอผมแบบแยกข้างหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะไปต่อข้างหน้าครับ แล้วผมก็จะลากยาวเลยนะ อันเนี้ยก็ต้องมาอ่านว่า เฮ้ย มันบอกอะไรบ้างนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่ามันไม่จำเป็นเนี่ย ก็ยิงยาวเลย เนี่ย ประมาณนี้แหละทุกคน คือช่วงแรกๆเนี่ย มันก็ จริงๆ อัพไม่ลึกมากมันก็ไหวแล้วครับ เล่นผสมผสมกันไปครับ สำหรับโฟกัสเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวก skill คลิกขวานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะทุกคน ไอ้พวกเทคนิคเนี่ย มันจะมีผลกับพวก คุณไสยครับ ถ้าเราอัพเทคนิคเนี่ยได้ยินว่าคุณไสยเราจะแรงขึ้น ซึ่งผมเนี่ยก็อัพยิงยาวเหมือนโฟกัสเลยครับ ถ้าถามว่าผมเริ่มแรกมาเนี่ย ผมอัพอะไรก่อนใช่ไหม ผมอัพเทคนิคยิงยาวเลยทุกคน เนี่ยผมอัพอย่างนี้เลยครับ ไอ้พวกเนี้ยผมไม่ได้ไปแตะมาเลยนะ ไอ้พวกข้างล่างเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> ผมก็ยิงเลย นี่ เนี่ยยิงตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ผมไม่แยกไปไหนเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยศึกษาอะไรไง ผมก็เลยมั่วๆไปก่อน จริงๆเนี่ยทุกคนนะครับ ไม่ต้องรอผมทำคลิปเต็มก็ได้ ทุกคนสามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์เองได้เลยครับ ซึ่งผมก็มาบอกเป็นแนวทางเฉยๆเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับเทคนิคนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกออร่า พวกอะไรอะพวกความแรงคุณไสยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปครับ strength อันนี้ตรงตัวเลยครับ ก็คือมันจะบอกพวก melee ทุกคน ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆนะครับ melee ของเราเนี่ย หรือว่าหมัดของเรานะครับ มันจะแรงขึ้น แล้วก็สังเกตดูว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีกระบวนท่าเพิ่มขึ้นมานะครับ คือ มันน่าจะเป็นพวกสาย PVP อ่ะ หรือไม่ก็ 1-1 กับมอน แต่ถ้าแบบเป็นมอนพวก AOE อย่างเงี้ย ผมว่ามัน ไม่ค่อยเหมาะ เวลาไปลงพวกมอนหลายๆตัวมันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เหมือนเอาไว้ 1-1 อ่ะ 1-1 บอส 1-1 ผู้เล่นอะไรเงี้ยครับ แต่ไปเจอพวกบอสพิวๆนี่ก็ไม่ไหวนะ หรือไม่ก็ต้องใช้ skill play ที่เยอะมากๆครับ สรุปเลยนะครับ สั้นๆเลย ทุกคนเนี่ยชอบอันไหนเล่นอันนั้นเลยครับ แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยเลือดอัพแค่เท่าที่พอไหวก็พอครับ ไม่ต้องอัพเยอะ strength นี่ถ้าใครไม่ได้เล่นดาบนะครับ หรือว่ากระบวนท่าเนี่ยเอาไปนิดเดียวก็พอครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อัพเยอะนะทุกคน เพราะว่าในช่วงแรกๆอ่ะดาบเรามันก็ยังไม่ได้โหดนะทุกคน คือเราจะต้องมีอาวุธที่ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเลยอ่ะเราถึงจะน่าเล่นนะครับสำหรับสายนี้ ก็ นั่นแหละเอาแค่พอประมาณก็พอเหมือนเลือดเลยทุกคน แล้วผมเนี่ยจะทุ่มไปที่เทคนิคนะครับกับโฟกัส เพราะเทคนิคกับโฟกัสเนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนทุกคน มันทำให้เราเล่นง่ายครับ ถ้าเราแบบทุ่มไปทางเทคนิค เพราะเราเนี่ยจะสามารถ skill แรงใช่ปะแล้วแบบเวลาเจอมอนหลายตัวหรือตัวเดียวเนี่ยมันก็เอาอยู่ครับ แล้วถ้าเรา combo กับพวก Black Flash ด้วยใช่ไหมคลิกขวาอะไรเงี้ยครับ มันจะแรงแบบแรงมากๆส่วนตัวเนี่ยผมก็ เอาเลือดกับ strength เป็นรองครับ แล้วก็มุ่งไปทางเทคนิคกับโฟกัส แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครเล่นเป็นพวกกระบวนท่า PVP 1 1 1 1 บอส 1 1 คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อาจจะเน้นไปทางเลือดกับ strength ก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่เลือกเนาะ เลือด strength โฟกัสอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้แหละทุกคน ผมก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะงงหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำเข้าใจหรือเปล่าด้วย แต่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนมันไม่ได้มีอะไรเยอะครับ จริงๆทุกคนอ่านก็รู้แล้ว คลิปนี้ก็เลยเหมือนเป็นการไกด์ผู้เล่นใหม่เฉยๆนะครับ ก็ถ้าใครรอดูคลิปแยกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งเพราะเกมมันเพิ่งเปิด ผมไม่กล้าการันตีอะว่าอันไหนควรไม่ควรเนาะ ก็ขอเวลาศึกษานิดนึงนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ถ้าทุกคนชอบหรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย